ยิ่งดึกยิ่งมาเยอะนะครับพี่ๆหนึ่งทุ่ม กว่าๆยิ่งหลั่งไหลกันมาแต่ห่างนะครับ สาวฝรั่งนะครับทั้งนั้นมาเป็นทีมยืนอึ้งเมื่อเห็นห้างประเทศไทยนะครับ ป๊าดคงแปลกใจไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยนะครับมาถึงแล้วถ่ายรูปเลย ฝรั่งทั้งนั้นนะครับไม่คิดว่าเมืองไทยจะ ศรีวิไลและก็ห้างเบิ่งฝรั่งมาเป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่มเลยนะครับทั้งนั้นหลั่งไหลออกมา น่าจะมาจากสยามสแควร์นะครับหรือว่าสยามสแควร์วัน อ๋อแต่ถึงกอบมาเป็นกลุ่มๆเลย นักท่องเที่ยวไทยแลนด์ ปังทุกวันนะครับ ครับ มาเห็นห้างนี่อึ้งถ่ายรูปเลยครับ สุดทึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ เอ็ม บี เค เด้อนะครับเดือนมีนานะครับ ว่านักท่องเที่ยวจะมาท่องเที่ยวไทยเยอะขนาดไหนนะครับวันที่ ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเยอะซะเหลือเกินนะครับ ขอ เวลาหนึ่งทุ่มที่นี่นะครับนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ เบิ่งครับพี่ๆสกายวอล์ก เอ็ม บี เค เต็มไปด้วยชาวไทยและต่างชาติ ปีนี้ไทยปังมากๆนะครับสองเดือนแรกนักท่องเที่ยว เจ็ดล้านคนนะครับ ปีนี้ก็ตั้งเป้าเป้าไว้สี่สิบล้านนะครับเดือนหน้าเมษายนนะครับนักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลเข้าไทยเยอะกว่าเดิมนะครับ เบิ่ง จุดนี้เป็นจุดที่ว่าแลนด์มาร์คนะครับดึงดูดคนทั่วโลกมาเที่ยวนะครับ หลายคนเลยนะครับเดินผ่านแต่ละวันบางคนก็ถ่ายรูปบางคนก็เดินผ่านนะครับ สำหรับคนไทยแม่นเพิ่นจะเดินผ่านนะครับเพราะว่าเพิ่นเคยมาแล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาใหม่นะครับ สาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นนะครับสาวจีน อาหมวยเล็กอาหมวยใหญ่นะครับต้องถ่ายรูปเลยนะครับเวลารถไฟมาสวยงามสวยงามนะครับที่นี่ไทยแลนด์ เบิ่งครับ อ๋อเจ้า เดือนมีนาคมนะครับนักท่องเที่ยวก็ยังคงหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเบิ่งทางนี้ก็มีแต่ฝรั่งนะครับออกหน้าตาคล้ายๆฝรั่งฝรั่งนะครับ เต็มเลยนะครับห้าง เอ็ม บี เค ลูกค้าเขาเยอะในแต่ละวันเห็นบ่ทางนั้น อ๋อ เยอะจริงๆนะครับ เบิ่งรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว แยกปทุมวันนะครับจุดยอดฮิตไฮไลท์ เต็มเลยนะครับแทบไม่เชื่อสายตานะครับมองไปพังห่างนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นพังนั้นทำไมคนเยอะจังนะครับ ป๊าดพังนี่นะครับ เหลือเชื่อจริงๆว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ขนาดนี้นะครับ ทางนี้ก็เยอะเด้อนะครับพี่ๆเห็นบ่ โอ้สวยงามสวยงาม ยินดีในเมืองไทยนะครับสองเดือนแรกเจ็ดล้านคน เพราะคนไทยไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว กว่าจะ กว่าคนไทยจะ มีนักท่องเที่ยวแบบนี้ไทยก็ทุ่มเทสุดๆนะครับ ทุ่มเทหลายอย่างนะครับกว่าจะเห็นนักท่องเที่ยวเดินแบบนี้นะครับลงทุน แต่ละอย่างแต่ละสถานที่นะครับเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับคนไทยลงทุนมากนะครับ บ้านเมืองก็ต้องสะอาดงามตาเห็นบ่ ขยะสิ้นหนึ่งไม่มีเหลื่อมม่งๆนะครับพี่ๆขนาดวันหนึ่งคนเดินผ่านหลายนะครับคนไทยจะให้ความสนใจ หรือว่าไม่มองข้ามนะครับมีถังขยะมีรปภนะครับขนาดสกายวอล์กยังมีรปภนะครับอยู่ฝั่งนั้นรปภ โอ้ฝรั่งมาเห็นอุโมงค์นี่นะครับ ทึ่งเลยยืนถ่ายรูปเห็นไหม ชาวต่างชาติมาเห็นได้ไหม ขนาดชาวต่างชาติยังอึ้งนะครับ อุโมงค์ตรงกลางนะครับ ขนาดจะมาเห็นรถเมืองไทยเวลา เวลารถเป็นระเบียบวินัยนะครับ อึ้งเลยอึ้งเลยนะครับยืนอึ้ง ต่างชาติต้องทึ่งนะครับเมื่อมาถึง ไทยแลนด์ทำได้ดีจริงๆนะครับเป็นอุโมงค์ตรงกลาง เห็นแล้วต้องอึ้งเลยอึ้งเลยนะครับ อ๋อ ทำได้ไง ฝั่งในห้างยิ่งมากันเยอะนะครับ วันนี้นะครับนั่งกันอีกแล้วเต็มเลย นั่งรออะไรกันเนาะสาวๆหรือว่าฝรั่งก็หลาย โอ้ มาชมจอตรงนี้บ่เนาะนะครับ เบิ่ง จุดไฮไลท์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาติเต็มเลย ว้าวแต่ไม่เชื่อสายตานะครับ ยิ่งค่ำยิ่งมาเยอะ ยิ่งมืดยิ่งมาเยอะ เบิ่งครับถึงกับเดินเป็นกลุ่มๆเลยนะครับชาวต่างชาติ ห่างนอกห่างนะครับ เต็มเลย แบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ ถ่ายรูปยกใหญ่เลย ยิ่งดึกยิ่งมาเยอะนะครับพี่ๆหนึ่งทุ่ม กว่าๆยิ่งหลั่งไหลกันมาแต่ห่างนะครับ สาวฝรั่งนะครับทั้งนั้นมาเป็นทีมยืนอึ้งเมื่อเห็นห้างประเทศไทยนะครับ ป๊าดคงแปลกใจไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยนะครับมาถึงแล้วถ่ายรูปเลย ฝรั่งทั้งนั้นนะครับไม่คิดว่าเมืองไทยจะ ศรีวิไลและก็ห้างเบิ่งฝรั่งมาเป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่มเลยนะครับทางนั้นหลั่งไหลออกมา น่าจะมาจากสยามสแควร์นะครับหรือว่าสยามสแควร์วัน อ๋อจะถึงกบมาเป็นกลุ่มๆเลย นักท่องเที่ยวไทยแลนด์ ปังทุกวันนะครับ ครับ มาเห็นห้างนี่อึ้งถ่ายรูปเลยครับ สุดทึ่ง ไพ่แบบสวยงามครับ เอ็ม บี เค Center ทึ่งมากๆนะครับ ทึ่งกันจริงๆ เต็มเลยนะครับยุโรปมาเห็นยืนอึ้ง เหลือเชื่อจริงๆนะครับว่าเมืองไทย ต่างชาติ จะชอบขนาดนี้นะครับแลนด์มาร์คที่สำคัญ ยืนกันเต็มเลยนั่งกันเต็มเลย ชุลมุนนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ เยอะจริงๆ ไทยแลนด์ วันนี้มาวันนี้ก็นั่งเต็มมาวันก่อนก็นั่งเต็มนะครับ วันนี้เต็มสุดๆ บางคนก็ใส่ชุดเกาหลีสวยๆนะครับ แต่งตัวสไตล์เกาหลีก็เยอะ มากันเต็มที่นี่เลยนะครับเต็มเลย แต่ไม่เชื่อจริงๆนะครับว่าจะเยอะขนาดนี้ โอ้ชาวต่างชาติออกมาเป็นทีม ทีมเลยนะครับ ฝรั่งข้างล่างสุดสุดสายเลยนะครับสุดสาย เอ็ม บี เค ก็จะเห็นภาพแบบนี้นะครับ เต็มสกายวอล์กนะครับพี่ๆเต็มสกายวอล์กล้นเลย ล้นสกายวอล์กเลย ฝรั่งต้องทึ่งเลยนะครับ มากันแบบนี้ ไม่มีใครสู้ไทยไหวแน่นอน เบิ่งครับ เต็มนะครับ ที่นั่งที่เต็มเลย สวยงามนะครับสถานที่นี้ งามจริงๆงดงามจริงๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ baokileng ก็พาพี่ๆนะครับ มาอัปเดตให้รับชมส่ำนี้นะครับก็ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ baokileng ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนbaokilengโดยการกดแชร์ออกไปนะครับพี่ๆท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ